นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ จักอ่านวินัยมุขเล่ม 2 กัณฑ์ที่ 12 เรื่อง เครื่องอุปโภค เดิมที ดูเหมือนมีพระพุทธประสงค์ จะให้ภิกษุมีบริขารแต่เล็กน้อย พอติดตัวไปไหนได้สะดวก บริขารเหล่านี้ สันนิษฐานตามอปนิธานสิกขาบทที่ 10 แห่งสุราปานวัคปาจิตติยกัน บาท ไตรจีวร ผ้านิสีธนะ กล่องเข็ม ประคตเอว จำเนียนการล่วงมา เมื่อความต้องการเกิดขึ้น ก็ทรงพระอนุญาตเพิ่มเป็นสิ่งสิ่ง บริขารของภิกษุจึงมีมากออกไป พ้นวิสัยที่จะกล่าวให้ทั่วถึง ในที่นี้ จะกล่าวเป็นสิ่งสิ่ง เฉพาะมีธรรมเนียมเนื่องอยู่ด้วย กล่องเข็ม ห้ามไม่ให้ใช้ของทำด้วยกระดูก ด้วยงา ด้วยเขา ทำใช้เอง ต้องอาบัติปาจิตติยะที่ให้ต่อยเสีย ได้ของที่คนอื่นทำและใช้ ต้องทุกกฎ ห้ามเฉพาะกล่องเข็ม ที่ภิกษุเกิดเล่นกันขึ้นตามสมัย ไม่ได้ห้ามทั่วไปถึงของอื่น หรือ ที่ทรงพระอนุญาตให้ทำด้วยของเช่นนั้นก็มี เช่น ลูกดุมจีวร ลูกถวิลประคตเป็นตัวอย่าง กล่องเข็มที่ทำด้วยของอื่นพ้นจากของสามอย่างนั้น และเป็นกัปปิยะ เช่น ไม้หรือโลหะควรอยู่ ของเก่าใช้ไม้เป็นพื้น เครื่องกรองน้ำ เป็นผ้าผืนก็มี เป็นกระบอกก้นผูกผ้าที่เรียกว่าธรรมกรกก็มี หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน สุดแท้แต่ให้น้ำได้กรอง เป็นธรรมเนียมของภิกษุ จะดื่มน้ำต้องกรองก่อน ไม่มีเครื่องกรองน้ำ ห้ามไม่ให้เดินทางไกล ที่กำหนดว่าตั้งแต่กึ่งโยชน์ หาอย่างอื่นไม่ได้ แม้ชายสังคติก็ให้อธิษฐาน คือ ตั้งเอาไว้เป็นเครื่องกรองใช้ได้เหมือนกัน และภิกษุผู้เดินทางไกล มีผ้ากรองน้ำไปด้วย หากภิกษุอื่น ผู้ไม่มีผ้ากรองขอยืมใช้ ห้ามไม่ให้หวง จำเป็นจะให้ เพราะมีสิกขาบทห้ามไม่ให้บริโภคน้ำมีตัวสัตว์ จึงเข้าใจกันว่า ธรรมเนียมกรองน้ำฉันของภิกษุ เพื่อจะกันตัวสัตว์ นี้เป็นความมุ่งหมายอย่างหนึ่ง ไม่ผิด แต่ดูเหมือนมุ่งถึงให้ได้น้ำฉันน้ำใช้สะอาดด้วย เพราะเครื่องกรองที่ทรงพระอนุญาตไว้บางอย่าง เช่น ขดไม้เป็นรูปช้อน เอาผ้าผูก มีคันถือ ตักน้ำเข้าในผ้า ยกขึ้นกรองให้น้ำไหลลงไปทางผ้า หากมีตัวสัตว์ติดน้ำลงไปในผ้า ก็คงติดอยู่ในผ้านั้น ไม่ใช่เครื่องป้องกันชีวิตสัตว์ เครื่องกรองน้ำอย่างนี้ เพื่อทำให้น้ำสะอาดต่างหาก ที่เป็นของใหญ่สำหรับคนมาก เช่น คนทำงาน ทำโดยทำนองเดียวกัน มีคันหรือสายหย่อน จุ่มลงในน้ำยกขึ้น รองน้ำที่ไหลลงจากผ้านั้นก็ยังมี มีดโกนพร้อมทั้งฝัก หินสำหรับลับ กับเครื่องสะบัด เป็นของทรงพระอนุญาตไว้สำหรับปลงผม ปลงหนวด ไม่นับว่าเป็นสัตรา แต่ยกภิกษุผู้เคยเป็นช่างกระบก คือ เป็นไส้หู้มาก่อนบวช ห้ามไม่ให้ภิกษุเช่นนั้น มีมีดโกนไว้สำหรับตัว ข้อนี้เข้าใจว่า ชรอยจะตัดเครื่องมือสำหรับหากินเดิมเสีย จะได้สิ้นกังวล ไม่หวนนึกถึงการหนหลัง และจะได้ตั้งหน้าบำเพ็ญสมณธรรม ร่ม ในบาลีไม่ได้ระบุไว้ว่าเป็นของชนิดไรบ้าง แต่ ในอรรถกถา ห้ามไม่ให้ใช้ของกาวาว เช่น ร่มปักด้วยไหมสีต่างๆ และ ร่มมีระบายเป็นเฟื่อง ควรใช้แต่ของที่ทำเรียบๆทรงอนุญาตให้ใช้ได้ ในอารามและอุปจาระแห่งอาราม ห้ามไม่ให้กั้นร่มเข้าบ้าน หรือกั้นเดินตามถนนหนทางในละแวกบ้าน เว้นไว้แต่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ถูกแดดฝนอาพาธจะกำเริบเช่นปวดศีรษะเช่นนี้กั้นร่มเข้าบ้านได้ ในชั้นอรรถกถาผ่อนให้ว่า กั้นเพื่อกันจีวรเปียกในเวลาฝนตก กั้นเพื่อป้องกันภัย กั้นเพื่อรักษาตัวเช่นในคราวแดดจัดได้อยู่ เรื่องเครื่องอุปโภคยังมีต่อ